เผยคลิปสุดน่ารักเมื่อลิซ่าBLACKPINK แจกลายเซ็นให้แฟนคลับที่ปารีสน่ารักมาก ลิซ่าBLACKPINK หรือลาลิสามโนบาล ก่อนหน้านี้มีรายงานจากกินเนสบุ๊กได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่า เพลงลาลิสาของลิซ่าBLACKPINK คือศิลปินหญิงเดี่ยวที่มียอดผู้เข้าชมผ่าน YouTube สูงสุดถึง เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านครั้งภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับลิซ่าตอนนี้ก็เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้กับแบรนด์ระดับโลกถึง สอง แบรนด์ ทั้งแบรนด์เซลินและบุลการี แถมยังขึ้นแท่นเป็นลูกรัก ซี อี โอ อีกด้วย เพราะไม่ว่าลิซ่านั้นจะใส่คอลเลกชันไหนก็ดูเหมือนว่าจะขายเกลี้ยงอยู่ตลอด ก็เลยได้ฉายามาว่าเจ้าแม่วงการโซเอาเลยทีเดียวล่ะค่ะ และวันนี้จะแวะพามาส่องหุ้น วาย จี กัน วันนี้ สิบเจ็ด ตุลาคม หุ้น วาย จี ขึ้นมา ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เลย และหลังจากจบดราม่าก็ดูเหมือนว่าหุ้น วาย จี ก็กลับมาขึ้นเรื่อยๆอีกครั้ง และล่าสุดวันนี้ลิซ่าก็ได้แจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับที่ไปรอรับที่ปารีส เป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ แฟนๆเรียกลิซ่าเสียงสั่นกันเลยทีเดียว มาชมคลิปกันเลยค่ะ
Lisa, hey Lisa, Lisa.
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ